สวัสดีครับผมกลับมาพบกับบ้านโปรแกรมนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวิธีแก้ไขไอคอน Google Chrome หายนะครับ เป็นวิธีที่ 8 แล้วนะครับแบบนี้เนาะ นะครับ วิธีนี้ก็ใช้กับ Windows 10 64 บิตนะครับสำหรับใครที่ไม่เก่งคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ ไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่องเทคโนโลยีเท่าไหร่นะก็สามารถทำตามผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายแบบช้าๆ แล้วก็ไปทีละขั้นตอนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ 8สำหรับวิธีก่อนหน้านี้ทำแล้วมันไม่สำเร็จก็ลองมาดูวิธีนี้กันดูนะ วิธีนี้นะครับให้เรานะครับ ไปเช็คก่อนว่าของเราเป็น Windows อะไรนะครับ อย่างของผมเนี่ยผมก็ไปเช็คก่อนโดยการเลื่อนเมาส์นะครับ ไปที่My Computer หรือ This PC นะครับ หรือไอคอนที่เป็นรูปคอมพิวเตอร์นั่นเองนะจากนั้นคลิกขวาที่ไอคอน นะครับ คลิกขวาที่ไอคอน จากนั้นก็ให้มาเลือกที่เมนูProperties นะครับ หรือว่าเมนูอันสุดท้ายที่มีตัว PRO หรือว่าข้อความแบบนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้งไปที่เมนูนี้เลยนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งไปที่เมนูนี้แล้วนะครับ จากนั้นก็รอนะครับให้ตัวโปรแกรมทำการโชว์ ข้อมูลไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดคอมพิวเตอร์ หรือว่ารายละเอียดของตัว Windows เองว่าเราใช้ของ Windows อะไรอยู่นะครับ อย่างอันนี้นะครับของผมก็โชว์แล้วให้เรามาดูตรงนี้นะครับ System Type ตรงนี้นะครับ เป็น 64 บิตนะครับ แล้วก็มาดูข้างล่างนะครับ เป็น Edition นะครับ Windows 10 หมายความว่าตอนที่ผมกำลังทำคลิปอยู่เนี่ย อันนี้เป็น Windows 10 นะครับ 64 บิตนะ อาจจะมีของคนอื่นเป็น Windows 10 Pro หรือว่าเป็น Windows 10 ตัวอื่น แต่เป็น 64 บิตเหมือนกัน ก็เป็นรูปแบบเดียวกันนะครับ หลังจากที่เรารู้รายละเอียดของ Windows ของตัวเองแล้วนะครับ ทีนี้ให้เราเลื่อนเมาส์นะครับ ขึ้นไปข้างบนไปที่กากบาทนะครับ และคลิกซ้ายหนึ่งครั้งเพื่อทำการปิดหน้าต่างนี้ไปนั่นเอง เมื่อเราปิดหน้าต่าง ข้อมูลคอมพิวเตอร์ไปแล้วนะครับ ทีนี้ เราจะมาแก้ปัญหากันครับว่าหลังจากที่ Google Chrome ที่เคยอยู่หน้าจอของเราแล้วเรากดแล้วเปิด Google Chrome ใช้อินเทอร์เน็ตปกติเนี่ยมันหายไปเราจะทำอย่างไรนะครับ อย่างกรณีของผมหายไปอย่างนี้นะครับ ผมจะหา ไอคอนมาอยู่ที่หน้าจอยังไงนะครับ เรามาดูกันครับ ในคลิปนี้เราจะใช้ข้อความนี้ในการทำให้ไอคอนหรือว่า ตัวโปรแกรม Google Chrome เนี่ยกลับมาอยู่หน้าจอได้เนี่ยนะครับ เราต้องใช้ข้อความนี้ ซึ่งในข้อความนี้เดี๋ยวผมจะแนบไว้ในคำอธิบายของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็กดเข้าไปดู แล้วก็คัดลอกกันมาได้นะครับ วิธีการคัดลอกนะครับ ก็ให้เรา คลิกตัวสุดท้ายที่ขึ้นต้นว่า n ตัวสุดท้ายที่ลงท้ายว่า n นะครับ คลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ลากไปที่จนถึงตัว C ด้านหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ แล้วก็คลิกขวา1ครั้งนะครับ เลือกไปที่เมนู Copy นะครับ หรือว่าคัดลอกนั่นเอง เราคลิกซ้ายที่เมนูนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเราคลิกซ้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีเนี้ยเรามาเปิดที่ This PC หรือ My Computer นะครับ ก็เลื่อนเมาส์มาชี้เลย จากนั้นดับเบิลคลิกหรือว่าคลิกซ้าย2ครั้งนั่นเองนะครับ ก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้เราเลื่อนเมาส์นะครับ ขึ้นมาที่ช่องข้างบนนะครับ แล้วคลิกซ้าย1ครั้งในพื้นที่ว่างนะครับ คลิกซ้ายไปเลย1ครั้งนะครับ จากนั้นนะครับจะเห็นว่ามีข้อความที่ถูกคลุมดำและมีอะไรกระพริบอยู่นะครับ ไม่ต้องสนใจนะ ให้เราคลิกขวาในตำแหน่งเดิมเลยนะครับ คลิกขวาที่ตำแหน่งเดิมแล้วก็เลือก paste 1 paste ในเมนู paste หรือว่าเมนูวางนั่นเองนะครับ คลิกซ้ายที่เมนูนี้นะครับ คลิกไปเลยนะครับ ข้อความที่เราคัดลอกเมื่อสักครู่นี้ก็จะมาอยู่ที่ช่องที่เราทำการวางไปนั่นเองนะครับ เมื่อเราวางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนเมาส์นะครับ ไปคลิกตรงลูกศรด้านขวามือนะครับ โดยทำการคลิกซ้าย1ครั้งที่ลูกศรที่ชี้ไปทางขวามือนะครับ คลิกไปเลย1ครั้ง เมื่อคลิกไปแล้วนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะเข้าไปสู่โฟลเดอร์ที่มีตัวโปรแกรม Google Chrome อยู่ เมื่อเราเจอตัวโปรแกรม Google Chrome แล้วนะครับ ให้เราเอาเมาส์ไปคลิกหนึ่งครั้งที่ตัวโปรแกรมนะครับ ที่ขึ้นว่า Chrome นะครับ แล้วมีรูปไอคอน Chrome หรือว่ารูปภาพที่เป็น Chrome อยู่นะครับ จากนั้นคลิกขวาหนึ่งครั้งนะครับ รอจนมีเมนูขึ้นมานะครับ เมื่อมีเมนูขึ้นมาให้เราเลื่อนเมาส์ไปที่ Send to นะครับ เมื่อเราเลื่อนเมาส์มาที่ Send to จะมีเมนูเพิ่มขึ้นมานะ ให้เราเลื่อนเมาส์ไปอีกที่คำว่า Desktop หรือว่าที่มีรูปภาพที่เป็นหน้าจอนะครับ ให้เราคลิกซ้ายที่เมนูนี้1ครั้งนะครับ เมื่อเราคลิกเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดปิดหน้านี้ไปได้เลยโดยการเลื่อนเมาส์ไปที่กากบาทข้างบนนะครับ และคลิกซ้าย1ครั้งเพื่อทำการปิดหน้าต่างนี้นั่นเอง เมื่อเราทำการปิดหน้าต่างนี้ไปแล้วนะครับ ให้เรามาลองเปิดตัวโปรแกรม Google Chrome ที่เราเพิ่งสร้างเมื่อกี้นะครับ ก็ให้เราดับเบิลคลิกนะครับ ดับเบิลคลิกหรือว่าคลิกซ้าย2ครั้งไปที่โปรแกรมนี้ได้เลย หลังจากกดเปิดโปรแกรม Google Chrome นะครับ เราก็รอสักพักหนึ่งให้ตัวโปรแกรมทำรันขึ้นมาเพื่อเปิดหน้าต่างของตัวโปรแกรมขึ้นมานะครับ ความเร็วนะครับ ความเร็วในการทำงานที่จะให้ตัวโปรแกรมเปิดขึ้นมาขึ้นอยู่กับ ความสามารถของคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นๆนะครับ หรือว่าความเร็วของเครื่องคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เปิดขึ้นมาแล้วนะครับกำลังโหลดเข้าสู่หน้า Google นั่นเองเนาะ นะครับอันนี้เดี๋ยวผมขอปิด Google Chrome ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอ Google Chrome เดี๋ยวจะกลายเป็นคลิปยาวไปชิปเนาะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเสร็จแล้วนะครับในการนำไอคอน Google Chrome มาไว้หน้าจอ แต่ยังสามารถแก้ไขชื่อของ Google Chrome นะครับ จากที่ยาวๆแบบนี้ Chrome ขีด shortcut อย่างเงี้ยให้เหลือแค่ Chrome เราก็สามารถทำได้โดยการเอาเมาส์มาชี้ที่ไอคอน Google Chrome ที่เราเพิ่งสร้างเมื่อสักครู่นะครับ จากนั้นคลิกขวาอีกหนึ่งครั้ง เลือกไปที่คำว่า rename นะครับ เลือกไปที่เมนูที่ rename หรือว่า rename นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็คลิกซ้ายที่เมนูนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ลบข้อความในส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปนะครับ จะคลุมดำจะลบทีละตัวได้หมดนะครับ อย่างกรณีนี้ผมคลุมดำนะครับ แล้วกด delete นะครับ หรือว่ากด backspace นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการลบข้อความส่วนเกินไปนะครับ แค่นี้เราก็จะได้ไอคอน Google Chrome มาอยู่ที่หน้าจอ พอเวลาเราต้องการใช้อินเทอร์เน็ตจาก Google Chrome แล้วก็สามารถเปิดหน้าจอได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถดึงไอคอน Google Chrome มาอยู่หน้าจอนะครับสำหรับใครที่เจอปัญหา Google Chrome หายไปนะครับ ตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชม แล้วก็สามารถช่วยเพื่อนๆแก้ปัญหาได้นะครับ ยังมีวิธีที่เราจะสามารถนำไอคอน Google Chrome เนี่ยมาอยู่หน้าจอได้อีกหลากหลายวิธีเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันว่าวิธีแก้ต่อไปนะครับ เราจะมาแก้กันยังไงนะเพื่อนๆก็สามารถกดติดตามกด Subscribe Channel บ้านโปรแกรมกันไว้ได้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่เราจะมาแนะนำนะครับ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบายครับ